ในคลิปนี้นะครับ เราจะใช้เพชรเพียง ยี่สิบ เพชรในการซื้อตัวละครใน Marketplace และนำตัวละครที่เราซื้อมาเนี่ยไปโซโล่ความยากระดับ hard กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะทำ challenge นี้สำเร็จหรือเปล่า อ่ะ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไปที่ Trading Plaza ก่อนนะ โอเค เดี๋ยว warp ไปเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Trading Plaza แล้วนะครับ ตัวละครที่ผมเล็งไว้เนี่ยก็มีไม่กี่ตัวนะ เพราะว่างบเราเนี่ยจำกัดมากๆนะครับ ก็คือ ยี่สิบ gem นั่นเอง อืม ไหนขอขออนุญาตดูตลาดสักครู่นะครับ อืม ยี่สิบ gem เอลยี่สิบห้า gem เลยเหรอ แพงจัง ไม่แพงหรอกก็งบเราน้อยนะครับ ห้า gem เนี่ย Reindeer Speakerman ห้า gem นะครับ ถูกมาก สต็อกหกนะ ตัวนี้ เอ่อ ผมว่าตัวเนี้ยดีสุดนะครับ ดีสุดเลย มีตัวไหนอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ เอ่อ Reindeer Speakerman น่าจะถูกที่สุดนะคุณผู้ชม อ่ะ ผมเอาเรนเดียนะครับ มา เรนเดียซื้อเลย ห้า gem เท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้เรายังมีงบอีก สิบห้า gem นะครับ สิบห้า gem ซื้ออะไรได้บ้างเอ่ย เหมือนจะซื้ออันนี้ได้ปะนี่ Speaker Woman Road Farm นะครับ ซื้อไป เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปแล้ว โอ้โห โชคดีนะครับ เจอแต่คนขายของราคาถูกนะคุณผู้ชม อุ้ย สอง gem โอ้โหเพิ่งซื้อห้า gem ไป อ่ะ แต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ <laughs> หลักหน่วยเอง อย่าไปคิดมากนะ โอเค ตอนนี้ผมซื้อฟาร์ม ซื้อตัว damage มาแล้วนะครับ จริงๆ แค่นี้น่าจะพอนะคุณผู้ชม ตอนนี้เหลือ สิบ gem อะซื้ออะไรอีกได้บ้างเอ่ย สิบ gem ตัวนี้ดีไหมอ่ะ ไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> น่าจะไม่ดีนะครับ ดูจาก stat แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนึ่ง gem <laughs> หนึ่ง gem เลยเหรอ เฮ้ย ตัวนี้อ่ะ Firewalk Cameraman โอ้ ผมว่าเรนเดียดีกว่านะครับ อืม จริงๆ ผมก็อยากได้ตัวต้นเกมดีๆสักตัวนะครับ จริงๆเรนเดียมันก็ต้นเกมได้อะแต่ว่าเขาก็วางแพงพอสมควรนะครับ ใช้ ห้าร้อย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวต้นเกมเนี่ย เราอาจจะต้องแบบเล่นแบบด่านปาล์มพาราไดซ์อะไรอย่างงี้นะครับ ด่านที่มันมีทางยาวๆนะ ให้เวลาเราฟาร์มเงินอะไรแบบนี้ อันนี้ อันนี้ผมว่าได้อยู่นะคุณผู้ชม ซื้อดีไหมอะ gem เดียวเอง หนึ่ง gem นะครับ ซื้อไปเถอะ อ่ะ ซื้อไป ซื้อไป ตัวเกลือของอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอ gem ลดก่อนนะครับ ค่อนข้างช้านะคุณผู้ชม มี delay เล็กน้อย อ่ะ ผมว่าทีมผมประมาณนี้แหละ ดีละ นี่ เรียงเลย อ่ะ เรียงละ โอเค อันนี้คือทีมที่ผมได้มานะครับ สามตัวนี้นะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็คือ สิบเอ็ด gem เท่านั้นนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดไปในด่านกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเลือกด่านก่อนนะ ว่าจะเอาด่านอะไรดีนะครับ ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวตัดไปทีในนั้นนะครับ มา เราอยู่กันใน Toilet City นะครับ โอเค จริงๆเนี่ยผมอยากเล่นด่านปาล์มพาราไดซ์นะ แต่ว่าช่วงเนี้ยคือผมเล่นบ่อยแล้วนะครับ ก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคุณผู้ชม ก็มาลงเอยกันที่ด่านนี้นะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวผมวางตัวต้นเกมก่อนแล้วกัน ตรงนี้เลย นี่อู้ราคาตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ ถ้าจะไม่ผิดหนึ่ง gem นะครับ คือสามตัวเนี้ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด gem เท่านั้นนะครับ ไม่ถึง สิบห้า gem ด้วยซ้ำนะคุณผู้ชม โอ้โห ตลาดคือแบบยับมากนะครับ <laughs> แบบขายตัวกันถูกๆนะครับแต่ว่ามันมีเยอะด้วยนะครับตัวพวกนี้ก็เข้าใจได้อยู่นะ เดี๋ยวผมวางตัวเงินสักสามตัวละกัน เพราะว่าเรนเดียสปีกเกอร์แมนเนี่ยไม่ได้อัพแพงขนาดนั้นนะครับสามตัวผมคิดว่าน่าจะพอนะ แล้วก็เอาแบบสล็อตวางตัวที่เหลือเนี่ยเอามาวางเรนเดียทั้งหมดน่าจะดีกว่านะครับ ที่ผมคิดนะ แล้วก็เจ้าโรดฟาร์มเนี่ยคือเขาเนี่ยอัพถูกด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราวางเจ้าเรนเดียได้ไวนะดูเอาคาวมาผมว่าผมอัพตัวเงินให้เลเวลสองให้หมดก่อนดีกว่า แล้วก็มาอัพตัวนี้นะครับ นี่ตัวต้นเกมเรา ปึ๊บ อัพให้ตันไปเลยนะสำหรับผมนะครับ อันนี้ผมบอกตัวเองนะคุณผู้ชม <laughs> นะอันนี้ก็น่าจะยืนได้ยาวๆนะ เดี๋ยวผมมาโฟกัสกับการอัพตัวเงินดีกว่านะครับ แป๊บเดียวน่าจะตันแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้อัพถูกนะ เฮ้ย minigun มาแล้วคุณผู้ชม ไม่ได้ละไม่ได้ละเฮ้ยน่าจะทันอยู่มั้ง เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะต้องวนรอบนี้รอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวางเรนเดียร์ตรงนี้นะ จะได้ตีได้สองทาง ไหวอยู่ไหวอยู่ โอเค อัพไปเลยแล้วกัน อุ้ย แต่ตัวนี้ไวอ่ะ ทันปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขาดอีกตัวหนึ่งอ่ะ ทันอยู่นะครับ ทันอยู่ เดี๋ยวเรารอวางเรนเดียร์เลยนะครับ ฟึบ อันนี้เลือดเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นเลยเหรอ โห เยอะจัง เอ่อ วาง damage เพิ่มแล้วกัน โอเค ไหวอยู่นึกว่าไม่ไหว หลังจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสแปมเรนเดียร์ยาวๆเลยนะ เพราะว่าตัวเงินเราอัพตันหมดแล้วนะครับ โอ้สบายมากผู้ชม มีแบบ skip ไวกว่านี้ปะแบบ skip ทีเดียวห้า wave อะไรเงี้ย <laughs> อันนั้นก็เกินไปนะครับ หยอกหยอกเล่นนะ หยอกเล่น แต่มีก็ดีนะ เอาจริง ตอนนี้ ยี่สิบหก wave แล้วนะครับ ยังสบายๆอยู่นะ นี่ มอนตายคาฐานเลยนะครับโอ้คือโหดมากเรนเดียร์ เอาจริงๆไหมส่วนตัวผมคิดว่าแบบแค่เรนดีเรนเดียร์ตัวเนี้ยตัวเดียวอะ่ะ ผมว่าอาจจะสามารถ solo hard ได้เลยนะครับ อาจจะแบบไม่ต้องพึ่งตัวเงิน ไม่ต้องพึ่งตัวต้นเกมก็ได้นะ อืมทำไปเล่นไปนะครับ โหดเอาเรื่อง แต่สิ่งที่โหดกว่านั้นก็คือลิ้นของผมนะครับ ลิ้นของผมนี่คือพันตลอดเวลานะ คือแบบคลิปไหนแบบคลิปไหนไม่พันนี่คือแปลกนะครับ คือลิ้นต้องพันทุกคลิปนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ใครรู้นี่ฝากคอมเมนต์ด้วยนะอ่ะผมว่าผมขายเจ้าเอ่อ Large Hard Speaker Man ดีกว่านะครับ ไม่น่าจะจำเป็นละ เอามาวางเรนเดียร์ดีกว่านะ เอ่อตัวไหนอะผมอัพเต็มฮะผมอัพตันหมดยังอะตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่โอเค แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งตอนนี้ก็วางตัว สิบห้าทับสิบห้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอมัน skip wave สัก wave สามสิบห้าแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะขายตัวเงินทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็จะเอามาวางเรนเดียร์ให้หมดเลยนะคุณผู้ชม เท่านี้ก็น่าจะสบายๆแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะ สบายมาก ย้ำอีกรอบนะครับ เซตนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา สิบเอ็ด เพชรเท่านั้นนะครับ หรือ สิบเอ็ด gem เท่านั้นนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าได้ราคานี้มาได้ยังไงนะครับตลาดเน่านะครับ หรือว่าแบบตลาดมันเพิ่งมาก็ไม่รู้อะคือเราเลยได้ราคาถูกนะครับ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยราคามันจะขึ้นหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับแบบอนาคตเนี่ยเขาจะทำให้ gem เนี่ยหาง่ายขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ เพราะว่า gem ตอนนี้ที่สามารถหาได้เนี่ยคือจากการทำ quest เท่านั้นนะ อันนี้พูดในมุมมองของสายฟรีนะครับ ส่วนสายเติมนี่ก็คนละกรณีกัน อืม ถ้าอนาคตเนี่ยมีแบบด่านที่มันแบบแบบ dungeon อะไรเงี้ยลงแล้วได้ gem อะไรงี้ก็ gem อาจจะเยอะขึ้นนะครับ ตัวก็อาจจะแบบแพงขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไง อนาคตผมว่าถ้ามีก็ดีนะ อืม ทำให้แบบสายฟรีเล่นง่ายขึ้นนะครับ wave สามหกละคุยเพลิน <laughs> ขายขายตัวเงินไปหมดนะครับ เอามาวางเรนเดีย เอ่อ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน นี่ต่อแถวเลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราวางตัวละครครบหมดทุกตัวแล้วนะ ที่เหลือก็ปล่อยให้พวกเรนเดียร์เนี่ยจัดการ toilet ให้หมดนะครับ จน wave ห้าสิบ เลยนะคุณผู้ชม สบายมาก เซตสิบเอ็ด gem <laughs> ย้ำทำเพื่อ โอ้ตัวนี้ถึกนะเนี่ย ที วี Dual Cloud Toilet นะครับ ถึกอยู่ตัวนี้เลือด สามแสน นะครับ อ่าตอนนี้เราเดินทางมา wave ที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ ใกล้จะถึง wave ห้าสิบ หรือ wave สุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยไม่มีมอนหลุดไปลึกเลยนะครับเรนเดียร์สปีกเกอร์แมนทำหน้าที่ได้ดีมาก อืม แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำหรับอ่า Marketplace เนี่ยผมคิดว่าเขาทำมาถือว่าดีนะ คือแบบแบบมันแบบทำให้แบบคนที่เขาไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ซื้อขายตัวละครได้ง่ายขึ้นนะ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราจะซื้อขายตัวละครใช่ไหมปกติเราจะแบบเทรดกันนะครับ แล้วก็คุยกันนะต่อราคาอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ตอนนี้มี Marketplace แล้วไง ก็คือแบบกดดูร้านค้าอันไหนแบบถูกใจกดซื้อแค่นี้จบนะครับโอ้โหสบายมาก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่เขาเพิ่มระบบนี้เข้ามานะครับอ่ะ wave ห้าสิบแล้วนะครับ ตอนนี้ถึง wave บอสไปที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม ดูซิจะคณามือเราหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดบอสเลือด แปดแสนป่ะ ใช่ไหมอืม ไม่ได้ดูเลยอะ <laughs> ตั้งแต่เล่นมาไม่ได้ดูเลยนะครับอ่ะแปดแสนจริงด้วยนะครับ ยังพอมีความทรงจำเก่าๆอยู่นะ สบายนะครับสบายเดี๋ยวมันจะเอ่อมาทางนี้อีก น่าจะต่อเลือดน่าจะตายพอดีไหมใช่ไหมหรือไม่ตายเนี่ยต้องขายไหมให้มันจบไวๆนะครับโอเคผมผมว่าขายดีกว่าไป <laughs> ขายเหอะขายเหอะ มันไม่ตายคุณผู้ชมเหลือแสนหนึ่งนะครับ มา ฟับ ตายเหอะ เรียบร้อยนะครับ สิบห้านาทีสิบแปดวินะครับกับเซ็ตราคาสิบเอ็ดเจมนะ ซื้อมานะครับก็ประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ผมอยากทำเป็นแบบไกด์ให้กับผู้เล่นใหม่นะครับแบบผู้เล่นที่เขามาเล่นใหม่อ่ะแบบว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะครับลองแบบหา gem แล้วก็เอาไปซื้อขายตัวละครดูนะครับจริงๆ gem เนี่ยมันจะมี quest หนึ่งนะครับที่แบบว่าเราเนี่ยสามารถหาได้แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็คือ quest เอ เอฟ เค ในจุด เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะให้เรา เอ เอฟ เค ทั้งหมดสามร้อยหกสิบนาทีนะครับเราก็จะได้เพชรมายี่สิบนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อ่ะลองทำ quest นั้นนะครับแล้วก็เอา gem เนี่ยมาซื้อตัวดูนะครับ ตัวมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับตัวคุณภาพดีๆราคาถูกๆมีเยอะนะครับลองหาดูนะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณคนเข้ามาดูเช่นเคยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม บิด